เห็นไหม อยากให้มีอะไรแบบนี้มาตั้งนานละ ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวดูนะ คือปาดไปก็แทบจะหายไปแล้วว่างงมาก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ เรากลับมาเคาะกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นเคาะเกี่ยวกับงานผิวด้วยและไม่ใช่ผิวธรรมดา เป็นผิวที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องสิวอะดิ เออสำหรับคนเป็นสิวนะคะ ต้องกรี๊ดแน่เลยนะคะสำหรับเคาะมั้ยคะ อี พี นี้นะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยเรื่องเฮ้ยสิวที่แบบว่าอักเสบแบบยุบตัวลงได้แบบทุกชนิดเลย แล้วก็มีการแบบป่งปงปกปิดอะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบว่าผิวแบบเนียนกริบขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย product อะไรที่มันจะทำได้เยอะขนาดนี้นะคะ ติดตามชมได้ เลยค่ะ <laughs> ปิ้งกลับมาที่หน้าสดกันอีกแล้วนะคะ อย่างที่บอกกันเลยนะคะว่าตัวนี้จะมาช่วยเรื่องคนเป็นสิวโดยตรงเลยจ้า นอกจากจะทำให้สิวยุบแล้วเนี่ยก็ยังมีการปกปิดนะคะ ให้ผิวเนี่ยดูสวยเนียนด้วยนะคะ เขาจะเป็นใครนะคะ ไปดูเลยค่ะ Eucerin Pro ACNE SOLUTION Correct and Cover Stick ตัวนี้เราขอเรียกเขาว่าตัว ซี ซี Stick แล้วกันเนาะแบบว่าเรียกง่ายๆนะคะ เวลาไปซื้อจะได้แบบว่า เฮ้ยพี่มี ซี ซี Stick ของ Eucerin ไหมคะ เฮ้ยในแง่นั้นนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอเกริ่นก่อนเลยนะคะ ว่าการเป็นสิวเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ ไม่ใช่เรื่องสนุกเลยนะคะ ดิฉันก็เคยเป็นที่ทำให้แบบว่าเราชอบลงรองพื้นคอนซีลเลอร์เยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือติดมาจากตอนที่แบบช่วงที่เป็นสิวเยอะๆนะคะ เพราะว่าเป็นสิวมันก็ต้องปกปิดเนาะแล้วเวลาเราใช้รองพื้นคอนซีลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสหรือว่าแบบอุดตันได้อะคุณผู้ชม แล้วพอมันอุดตันมันก็เป็นสิวอีกนะคะ มันก็จะวน loop กันแบบนี้แบบเบื่อมากแล้วแบบเครียดมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งไอการที่แบบปกปิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ปกปิดได้พวกรอยดำรอยแดงอะไรเงี้ยปกปิดได้นะคะ แต่ว่ารอยที่เป็นสิวเนี่ยที่มันปูดๆหรือเป็น texture ที่ไม่เรียบเนียนของการแบบเป็นสิวอะเนาะมันแบบปกปิดไม่ได้นะคะอีพวกแบบนี้คือยากมากนะคะ จะต้องใช้แบบว่าการรักษาสิวแล้วก็ทำให้สิวยุบตัวเนี่ยร่วมกันไปด้วยนะคะ ซึ่งดิฉันกับตัวนี้นะคะ ก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกล เพราะว่าฉันได้มาลองก่อนหน้านั้นนานมากแล้ว แล้วก็คือมีแบบว่าหลอดที่หมดแล้วก็คืออยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งจะบอกก่อนเลยค่ะว่าตัวนี้จะช่วยเรื่องสิวยุบด้วย แล้วก็มีการแบบว่าปกปงปกปิดด้วยอ่ะเดี๋ยวมาดูเนื้อกันก่อนเลยนะคะ เขาก็จะเป็น stick แบบนี้เนอะแล้วแบบหมุนขึ้นมาได้เลยนะคะ แล้วก็ปาดลงบนผิวได้เลยนะคะ ก็จะเห็นว่าเนื้อเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเนื้อเนื้อนะ เป็นแบบเนื้อกลางๆนะ ไม่ออกไปทางชมพูหรือเหลืองจนเกินไปนะคะ แล้วก็เวลาเกลี่ยเนี่ยก็คือเอานิ้วกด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 เกลี่ยอะไรเงี้ย ก็จะแบบเนียนเรียบได้เลย ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรแบบโก้เก๋อะไรมากมายนะคะ ก็แบบว่านิ้วนี่แหละก็สามารถเกลี่ยพี่เขาไปได้นะคะ คือใช้ง่ายมากเกลี่ยดีมากนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาแบบว่า แต่งให้ดูกันนึค่ะ ผิวเราก็คือคุณผู้ชมก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้คือเราบำรุงมาแล้วนะ แล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีรอยแบบรอยแดงที่เกิดจากสมรภูมิเก่า แล้วก็อาจจะมีสมรภูมิใหม่อยู่ตรงนี้นิดหน่อยนะคะ ก็ตามเรื่องตามราวใส่มงใส่มาร์กอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีการแบบว่า สิวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสิวอักเสบอะไรเงี้ยเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ก็ไม่กลัวอยู่แล้วเพราะฉันมี Eucerin ซี ซี Stick จ้ะคือวันปกติอะที่เราแบบไม่ได้แต่งหน้าเยอะเนอะเราก็แบบใช้ตัวเนี้ยปาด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 แล้วบางทีก็ลงแป้งฝุ่นแล้วก็ออกได้เลยนะคะ ก็คือมีแบบทำแบบหยอกๆให้ดูแล้วเมื่อคลิปที่แบบว่าแป้งเปิ้งอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ไปดูกันได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะค่อนข้างจะแต่งหน้าให้ดูแบบละเอียดนิดนึงละกันเนอะเพราะว่าเราจะได้เห็นว่าตัว ซี ซี Stick เนี่ยมันใช้ยังไงนะคะ ซึ่งความดีงามของตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเขาเป็นสูตร Oil Free นะคะ คือไม่มีน้ำมันก็คือแบบเหมาะกับคนที่แบบเป็นสิวด้วยไม่อยากจะมีน้ำมันส่วนเกินบนใบหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีแบบสารที่เรียกว่า bisabolol นะคะ เข้มข้นถึง ห้า เท่านะคะ แล้วก็มี salicylic acid นะคะ ที่ทำให้สิวเนี่ยยุบตัวลงได้อย่างแบบรวดเร็ว แล้วก็แบบมีประสิทธิภาพนะคะอ่ะโอเค เราทาให้ดูกันเลยนะคะ เวลาทาตัวนี้ก็คือเราสามารถปาดลงไปตรงๆบนผิวได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถแบบกดๆย้ำแบบอยากให้มันมีการแบบว่าปกปิดที่มากขึ้นอะไรเงี้ยก็ทำได้นะคะอ่ะเดี๋ยวดูแบบตรงนี้แล้วกันเนาะที่มันจะเป็นแบบแดงๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปาดไปได้เลย อย่างนี้ เห็นไหมคือใครที่แบบไม่ได้มีสิวเยอะหรือมีสิวแค่แบบเป็นแบบเฉพาะที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ต้องลงเยอะก็ได้ แต่ว่าเราก็คือมีแบบรอยด้วยอะไรด้วย แล้วก็เราก็อยากจะลองแบบเป็นชั้นหนึ่งบางๆเนาะของ ซี ซี ตัวเนี้ยให้แบบก่อนที่เราจะแต่งหน้าในขั้นตอนต่อไปอะไรอย่างเงี้ยทำให้มันมีตัวเนี้ยรองอยู่ก่อนหนึ่งชั้น แล้วก็แบบเหมือนแบบอุ่นใจอ่ะเพราะว่าเขาทำให้แบบสิวยุบด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าใช้ไปเลยไม่สนใจอยู่แล้วนะคะอ่ะ แค่แบบนิ้วกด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 เงี้ยก็สามารถเกลี่ยได้เนอะง่ายมากสำหรับใครที่แบบไม่ได้แต่งหน้าเยอะเนอะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีใครแต่งหน้าเยอะปะมีแต่น้อยหนึ่งเมคอัพนี่แหละแต่งหน้าเยอะ <laughs> ก็จะแบบกดกดไปได้เลยโดยที่แบบเห็นไหมความแบบแดงตุ่ยๆของเมื่อกี้อะมันแบบดีขึ้นเยอะมากแล้วคือแบบเมื่อกี้มันชัดมากเลยเนอะมันก็จะจางลงเยอะมากเหมือนกันนะคะแล้วสมมติแบบพวกรอยแบบที่จางๆแบบนี้ล่ะนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะคะ ไปวัดไปวาได้เลยคือแทบจะหายไปเลยนะเพราะแบบการปกปิดของเขานี่ก็คือเลิศเด้อเวทมนต์ปะแล้วก็แบบรอยที่เป็นแบบว่าข้างจมูกแบบแดงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเวลาเป็นสิวเนาะมันก็จะขึ้นตามพวกแบบต่อมไขมันหรือรูขุมขนที่ผลิตน้ำมันนะคะเราก็จะแบบกดๆลงไปได้เลยนะจ๊ะอย่างแบบผู้ชายหรือว่าใครที่แบบตรงเนี้ยมันจะแดงๆนะจะแบบ happy มากเพราะว่าตัวเนี้ยคือกดๆๆๆลงไปเลยนะคะแล้วก็เป็น oil free ด้วย happy คือฉันอาจจะลงเยอะนิดนึงเพราะว่าฉันเป็นคนมีรอยเยอะนะคะแต่ถ้าใครที่มีรอยน้อยๆก็ไม่ต้องลงเยอะก็ได้เอาแค่แบบว่าทำให้ผิวมันสม่ำเสมอกันมากขึ้นแล้วก็เวลามีคนมาถามว่าอ้าวเป็นสิวนี่ไม่ได้เป็นไม่มีเลยแล้วก็แบบในมือคือกำ ซี ซี Stick แบบแน่นเลยนะแต่บอกว่าไม่ไม่ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะสิวยุบไปแล้วไงสะดวกมากเลยนะคะแล้วก็ใช้บ่อยมากเพราะว่ามันแบบอุ่นใจอะเนาะเนี่ยคือด้านที่ใช้ ซี ซี นะคะกับอีกด้านหนึ่งคือ ยังตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวดูนะ คือปาดไปก็แทบจะหายไปแล้วว่างงมาก อยากให้มีอะไรแบบนี้มาตั้งนานละ ปกปิดด้วย รักษาแบบว่าสิวได้ด้วย ทำให้สิวยุบด้วยอย่างเงี้ย คือเอาจริงช่วงโควิดนะคะ เราก็จะเป็นช่วงที่เราก็ถือโอกาสได้พักหน้าเนอะ แล้วก็มีการแบบถ่ายงานที่ไม่ได้ถี่เหมือนเหมือนคราวที่แบบก่อนหน้านั้นแล้วอะไรเงี้ย วันหนึ่งเราอาจจะแต่งหน้าหนักๆสักประมาณเอ่อสามวันที่แบบมาอยู่หน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยให้คุณผู้ชมดูเนอะ แล้ววันอื่นๆก็คือก็แค่เนี้ยนะคะ แล้วก็แบบว่าลงปั๊บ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 แล้วก็แป้งฝุ่นแล้วก็ออกไปข้างนอกหรือว่าไปแบบทำกิจกรรมอื่นๆได้เลย โดยที่ไม่ต้องกลัวว่า <laughs> เป็นสิวเธอเป็นสิวหรออะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครเป็น แล้วจะบอกว่าตัวเนี้ยนะคะ เขาบอกว่าสามารถแต้มในสิวที่มีปัญหาได้ทุกรูปแบบนะ แม้กระทั่งสิวอักเสบ สิวอุดตัน สิวอะไรอย่างเงี้ย สามารถแบบใช้ตัวเนี้ยแต้มได้นะคะ แล้วก็จะบอกว่าเราสามารถแต้มได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วย อย่างกลางคืนเงี้ยอาจจะงงใช่ไหมว่า อ้าวทำไมอะคะ มันมีการปกปิดแล้วแต้มแล้วไปเลยอย่างเงี้ย คือด้วยความที่เขาอะสามารถทำให้สิวอะยุบตัวลงได้นะคะ เราก็สามารถแต้มเนี่ยแล้วก็หวังผลในการที่แบบว่าให้สิวมันยุบนะคะ อาจจะไม่ได้หวังผลในการแต่งหน้านอนหรอก แต่ว่าตัวนี้ก็แบบสามารถทำได้ แล้วก็ไม่มีน้ำมันไม่อุดตันด้วยนะคะ โอเค นี่ก็คือใบหน้านะคะ ที่ใช้พี่ ซี ซี Stick คนนี้นะคะ อย่างเดียวเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย ดูแบบว่าดูเสร็จแล้วไหมดูแบบ <laughs> เสร็จแล้วนี่อะไรอย่างงี้นะคะ ก็ถ้าเป็นวันปกตินะคะ เราก็สามารถลงแป้งฝุ่นตาม แล้วก็ไปไหนก็ไป ไปเที่ยวไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็มั่นใจแล้วเพราะว่าเออหน้าเนออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจได้กลบรอยอะไรไปแบบเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราเนี่ยไม่ได้แบบว่าจะแบบไปสบายๆเราอยากแบบว่าจัดเต็มนะคะ เดี๋ยวเราจะแต่งหน้าในขั้นตอนปกติเนี่ยแหละเนาะที่เราใช้แบบทุกๆวันที่แบบว่ามาถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยให้ชมกันด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะได้เห็นนะคะว่าตัว ซี ซี Stick เนี่ยเขาเนี่ย work กับ makeup ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเงี้ยได้หรือเปล่านะคะอ่ะโอเคเรามาแต่งหน้าต่อกันเลยค่ะ จริงๆอ่ะเราอาจจะไม่ต้องลงรองพื้นแล้วก็ได้เนอะเพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นแบบเป็นรองพื้นแล้วแหละด้วยความที่อยากจะลองให้ดูด้วยนะคะ อันนี้เราก็จะลงรองพื้นที่เราแบบลงตามปกตินะคะ ตามลงไปได้เลยนะคะ ก็จะเห็นว่าเรียบเนียนแล้วก็เรียบเนียนอีกกลิบแล้วกลิบอีกงงมาก ตอนเกลี่ยไปอย่างเงี้ยก็ไม่ได้รู้สึกเลยนะคะ ว่ามันแบบรบกวน makeup อะไรเนอะแล้วก็จริงๆทำให้เราใช้รองพื้นแบบบางลงด้วยอ่ะก็ด้วยความที่มันมีการแบบปกปิดแล้วเนอะเราก็จะแบบว่าลงแบบเป็น layer บางๆนะคะ ปกติก็จะใช้พวกพับ cushion ใช่ไหมเวลากดกดกดลงไปอย่างเงี้ยแต่พวกพับ cushion มันก็จะเป็นแบบทำให้เนื้อมันแบบปกปิดเยอะขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้เราใช้ฟองน้ำนะคะทำให้มันรู้สึกว่าเออบางเบาหน่อยนะจ๊ะเกลี่ยกลืนกันง่ายมากเลยนะคะ ไม่ได้แบบว่าแห้งหรือว่าอะไรเลยนะ คือแบบ happy มากนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะลงคอนซีลเลอร์นิดๆละกันขอแบบนิดๆเป็นสิวเยอะๆเมื่อกี้แล้วก็ตรงนี้เองนะคะ แล้วก็แค่นี้เอ นะคะ พอแล้ววันนี้ลงน้อยมาก เพราะว่ามี ซี ซี Stick แล้วนะคะ แล้วถ้าเป็นแบบวันแบบปกติจริงๆก็คือไม่ลงแล้วนะคะ happy แล้ว แต่ว่าวันนี้อยากจะทำให้ดูว่าเออ มันแบบว่าสามารถลงคอนซีลเลอร์ลงไปได้นะคะ ลองพงลงพื้นลงไปได้ ไม่มีปัญหาใดๆ คือแบบ ซี ซี Stick แบบเนี้ยทำไมเราเพิ่งรู้จักกันวะ อยากได้มาตั้งนานแล้ว อยากได้ตอนที่แบบว่าเป็นสิวเยอะๆด้วยอะ work กับรองพื้น work กับคอนซีลเลอร์ได้นะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าทำให้ texture ของการลงอะไรเงี้ยเปลี่ยนไปเลย แล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ทำให้รองพื้นใช้น้อยลงด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีการปกปิดตั้งแต่แรกแล้วนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราลงแป้งแต่งหน้าอะไรกันตามปกติละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเมากันค่ะ และนี่คือลุคที่ใช้ ซี ซี Stick ของ Eucerin จ้า เออ เป็นไง เรียบเนียน ถึงมันจะมีแบบเมคองเมคอัพอะไรอย่างเงี้ย อีกหนึ่งชั้นที่แบบว่าแต่งเข้าไปนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็มีความเรียบเนียนแล้วนะคะ อ่ะโอเค เรามาเคาะกันเลยค่ะ Eucerin Pro ACNE SOLUTION Correct and Cover Stick เคาะมั้ยคะ เคาะมั้ยคะคุณผู้ชม อยู่ต้องรู้อยู่แล้วปะ เคาะค่ะ เออ เอาจริงก็คือเคาะตั้งแต่แรกแล้วแหละ เพราะว่าอันนี้คือมันไม่แบบเราเพิ่งมาใช้นะ เราใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ที่เคาะเนี่ยเพราะว่ามันมี สอง ปัจจัยด้วยกันนะคะ ปัจจัยแรกเลยนะคะ นั่นคือปัจจัยในเรื่องสิวนะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยเรื่องสิวโดยตรงเลยนะคะ เพราะว่าเขามี bisabolol นะคะ เข้มข้นถึง ห้า เท่านะคะ แล้วก็มี salicylic acid ด้วยนะคะ ช่วยทำให้แบบว่าสิวอักเสบสิวแบบทุกชนิดนะคะ ยุบตัวลงได้ดีนะคะ และอีกปัจจัยหนึ่งนะคะที่เคาะนะคะ นั่นก็คือปัจจัยทางด้าน makeup เนาะ เพราะว่าอันนี้เขาจะเป็นสูตร oil free นะคะ ไม่แบบว่าไม่มีน้ำมัน ไม่ทำให้แบบเกิดน้ำมันส่วนเกินบนผิวนะคะ แล้วก็เห็นการปกปิดใช่ไหม เขาแบบว่าเป็น ซี ซี ก็จริง แต่ว่ามันจะมีการปกปิดที่ค่อนข้างทำให้รอยต่างๆเนี่ยดูแบบจางลงไป บางอันก็คือหายแบบเนียนกริบไปเลยนะคะ รอยจางๆนะคะ ส่วนรอยที่มันเป็นแบบสมรภูมิเกิดใหม่นะคะ ที่มันเป็นแบบว่าปูดๆตรงนี้นั้นมันก็จางลงไปได้เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังแบบว่าไว้ใจได้นะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีแบบว่าการทำให้สิวยุบ สิวอักเสบอักเสบอะไรอย่างเงี้ยดีขึ้นได้ด้วยนะคะ ก็ต้องเคาะอยู่แล้วปะ จะบอกเลยนะคะว่าที่ฉันบ่นๆไปว่าทำไมฉันไม่เจอสิ่งนี้มาตั้งนานแล้วนะคะ ก็จริงนะคะ เป็นสิวด้วยแล้วแบบยังต้องการการปกปิด แต่ว่าไม่อยากใช้แบบรองพื้นหรือคอนซีลเลอร์ที่มันดูแบบหนาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ซี ซี Stick นะคะของ Eucerin เป็นคำตอบให้คุณได้เลย คนที่ผิวเป็นสิวก็ต้องมีแล้วปะ ก็ต้องจัดแล้วปะอ่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบแล้วนะคะ เป็นการแบบว่ารีวิวสิ่งที่แบบคุ้นเคยคุ้นเคยแหละเนาะ เพราะว่าแบบเราก็ใช้มาตั้งแต่ช่วงแบบโควงโควิดอะไรอย่างนี้แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบว่าเอออยู่ดีมาแกะแล้วก็เออรู้แล้วก่อนหน้านี้มันก็มีนะคะ ซึ่งแบบว่าเอามาจากบ้านเลยนะคะอ่ะโอเค ใครเป็นสิวก็จัดได้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากให้น้อยหนึ่งนะคะ มาลอง product อะไรใหม่ๆอีกนะคะ ก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ช่องน้อยหนึ่งเมคอัพด้วยนะคะ เป็นกำลังเฮ้ยอะไรกำลังอะไรกำลังใจให้กันเว้ยแกอ่ะวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ หวังว่าจะชอบแล้วก็แบบว่าได้ประโยชน์นะคะ ยิ่งคุณผู้ชมที่เป็นสิวนะคะ รออะไรนะคะอ่ะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ bye ซีลามาซีเฮซีลามาซีเฮ cover เฮ correct เฮ ซี ซี stick you know that เออ หรือว่าชื่อเต็มคืออะไร Eucerin Pro Acne Solution Correct and Cover Stick <laughs> เมานะคะ อุ๊ย ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มีจำหน่ายที่เคาน์เตอร์ Eucerin ทุกสาขา ไปดูกันได้เลยค่ะ บ๊ายบาย อุ๊ย จัด
I just wanna be a boy.